ดีค่ะ สวัสดีค่ะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศของเอ่อ บุญคูณลานเนาะ หมู่บ้านนี่ก็มาแล้ว มาถ่ายแล้วก็ แต่ว่ามันมีสไลเดอร์เด้หมู่บ้านนี่แต่ว่ามันเปิดเสียงบ่ได้ นี่เป็นรางรถไฟที่เด็กน้อยแล่นเล่นเนาะ <coughs> ฝั่งนั้นก็จะเป็น ปลาเป้า ปลาเป้าเป็นของขาย หลายๆอย่างเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำ เอ่อแต่ว่าตอนนี้ เปิดให้เด็กๆเล่นกันก็ไป เล่นก่อนไปโรงเรียนเดี๋ยวเดินเลี่ยงเลย เลี่ยงตาคนนั้นแกเปิดเพลง ตรงนี้เป็นบ้านผีสิงตรงนั้นเป็นมะขามหวาน กลางคืนก็ฝั่งนั้นก็เป็นการขายปลาสวยงาม <coughs> นี่เป็นบ้านผีสิงด้วยนี่พี่น้องนี่ นี่เป็นบ้านผีสิงใครเข้ามาเนาะ นาวิน สวัสดีคุณนาวินค่ะ นาวินพามาเที่ยวงานเสลภูมิ อ่า นี่เห็นไหม สวนสนุกเต็มเลย ตัวนี้เป็นที่เขาเต้นไอ้เต้นเด้งดึงไงเต้นเด้งดึงนี่ ของหันเป็นสไลเดอร์เมื่อวานนี่เขาหอมหน่อยมาเล่นเบิดร้อยกว่าบาทแล้วร้อยห้าสิบ <laughs> ว่านี่เบิดร้อยกว่าบาทแล้ว นี่เป็นบ้านผีสิงเนี่ยนะวินนี่ เห็นบ่นี่ นี่แต่ว่าข้าเจ้ายังไม่เปิดนะมันยังเช้าอยู่นี่ นี่ ฝั่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านผีสิงนี่ เออแต่ว่า ข้างในตรงนี้ก็จะเป็นขาย ปลาเป้าให้เด็กน้อยมาเล่นเพิ่นก็เปิดไว้เบิดมือละเดี๋ยวสิไปเอิ้นลูกชายมาโยนอยู่ <laughs> ลูกชายเราสิไปเอิ้นแล้วมาโยนอยู่แล้วบ้านตื่น เราเห็นเรามาโยนตุ๊กตาให้หลานอยู่มีแต่ตัวงามๆอ่าพูดอะมีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆสวยๆ เออเข้าไปเด้อ ว่าไปเด้อนางฟัง เออแล้วเมื่อไรเจ้าเสียนไล่สดเจ้าสีลงคลิปขอถามเจ้ากันนะ อ่าคุณเสือเย็นเป็นยังไง มีเพลงแล้วมีเพลงแล้วต้องเดินหนีเพลงอีกแล้วไปโซนนอนก่อนนะเขาเปิดเพลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวปิดปิดเพลงปิดเสียงแป๊บนึงคุณเสือเย็น นี่พี่น้องเป็นเป็นกองเข่าเด้อนี่เห็นบ่นี่ กองเข่าบักคักหนึ่ง ตรงนี้เป็นเสื้อผ้าเนาะฝั่งโน้นเป็น ของเล่นเป็นอะไร ตุ๊กตา ปลาลูกดอกแล้วก็ขายปลาสวยงามเนาะแต่เขาเจ้าเปิดเพลง ต้องเดินหนีแล้ว ขยับมาฟังเสื้อผ้ากับ หน้ากากหรือของเล่นเด็กเนาะ แล้วก็ ที่ตั้งใส่ให้ตุ๊กตาเนาะ เอาเปาะแปะไปตะฮักตะหักพี่น้องมึง เออสารพัด สารพัด สารพัดยำ สามกล่องร้อยโอ้ยำก็เยอะเด้อ ไปเราก็เดินไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นเสด็จพ่อล่อหาเฮาอันนี้เป็นบะขามหวานเนาะ นี่เป็นบะขามหวานเพชรบูรณ์มาสั่นเพิ่นว่า อ่าบ่ได้ไล่สดมานี่เดือนหนึงแล้วเด้นาวิน ก็เลย เลยขึ้นมาไล่ อุ้ยนกเต็มทีบอยู่ดีนะตาคนนี้แกไม่เปิดเพลงที่รถแกอีกทุกทีแกเปิดเสียงดังนะ พาพี่น้องมาชม ที่ประการอำเภอเสลภูมิ เนาะนี่ก็เป็น เสด็จพ่อรอห้าของเราพี่น้องดู สวยงามไหมคะสวยงามไหมเสลภูมิเรา อืม โอ้ยยางหลบแต่เสียงเพลงพี่น้องขอบคุณ อ่าทุกกำลังใจเด้อบ่ว่าสิเป็น พลังเงียบหรือคุณเสือเย็นและคุณนาวินเนาะ <coughs> ฝั่งโน้นเขาเปิดเพลงก็เลยเดินเลี่ยงออกมา อ่าเนี่ยเป็นกองเขา บุญคูณล้านเป็นประเภทนี้อีสานเห็นว่าวใหญ่บ่พี่น้องเลย ว่าวนะเห็นบ่ลอยดึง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 อยู่นะ คุณเห็นบ่เดี๋ยวขยายกล้องนิดนึง นะว่าวโต้ลมอยู่เห็นไหมคะ สวยงามไหมนี่ นี่ ธรรมเนียมอีสานเฮา นี่จะเป็น ที่ว่าการอำเภอเสลภูมิ ยางหลบเสียงเพลงมาตัวนี้ใครแน่เสียงเพลงดังบ่แห้งเพราะบ่เข้ากล้อง <coughs> เขาถ้าบ่ชัดเจนก็โอเคผ่านได้ อือหือ เขาจะสูบบุหรี่เดี๋ยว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 เลี่ยงบุหรี่ก่อนเด้อ สิงโตทองเห็นไหมสิงทองใหญ่เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหมสวยไหมคะเห็นไหม เห็นปะ ใหญ่ใหญ่นี่ดอกเฟื่องฟ้า ที่ประการอำเภอเสลภูมิ สวยไหมพี่น้องสวยเนาะสวยไหมคะ ตรงนี้ทางเข้าข้าวหอมจะมาเดินทุกปีเขาก็จะเป็น นางประจำ รถแห่เทียน น้องหอมหน่อยเราจะแต่งตัวทุกปี เป็นนางกระต่ายบ้างเป็น ปีที่แล้วเป็นงูเนาะปีชวดฉลูเออปีนี้อ่ะ ชวดฉลูขานเถาะก็จะเป็นทุกๆปีที่เป็นปีนักษัตรว่าไงว่าแล้วเป็นทุกปีเป็นปีนักษัตรแล้วก็สิมาแต่งตัวนางแล้วก็มาจบลงที่ตรงนี้แหละประกวดกัน ส่วนมากก็จะได้ที่หนึ่งกับที่สองบ้านของเราเนี่ย ของเจ้าบ้านที่พูดอยู่ตรงนี้นะส่วนมาก หมู่ของเราจะได้ไม่ต่ำกว่าที่หนึ่งหรือที่สองนะคะ บางปีก็ได้ที่หนึ่งบางปีก็ได้ที่สอง <coughs> ถ้าจะเอาแต่ที่หนึ่งเมื่อไรมันก็บ่ดีดอกพี่น้อง <laughs> เขาก็ไม่อยากแข่งกับเขาเนาะ เออ เราก็ต้องได้ที่สองบ้างที่หนึ่งบ้างแหละ เห็นไหมคะป้ายสวยงามไหม เออขบวนฟ้อนเรามันยาว ก็ส่วนมากก็จะได้ที่สองแหละ บางทีก็ได้ที่หนึ่ง อืมแล้วแต่ แต่โรงเรียนน้องข้าวหอมส่วนมากจะได้ที่หนึ่งโรงเรียนศรีอรุณเพราะว่าเขาจะเอานาฏศิลป์มาฟ้อนมาลำ แต่ของบ้านเราจะเอาแบบ สนุกสนานนะนะพี่น้องเขาเจ้าก็เลยเน้น นาฏศิลป์ละกะ เน้นเอ่อการทำบุญเนาะเขาพรรษาก็สิเป็นแบบ เอ่อตักบาตร นุ่งขาวอะไรอย่างนี้เนาะแต่ของเรามันไม่ได้ ทำตรงนั้นไงเราก็เลยได้ที่สองแต่ขบวนเราฟ้อนหรืออะไรเราก็สวยงามจริงๆนั่นแหละ แต่แต่มันไม่ได้เน้นธรรมเนียม ประเพณีมันก็เลยได้ที่สอง แต่น้องหอมก็นั่งปีนักษัตรทุกปีนั่นแหละเสียเงินเองแหละพี่น้องปีละพันละพัน <laughs> ทุกปี ปีละพันละพัน ปีนี้ว่าจะขอตัวหน่อยให้คนอื่นเป็นหน่อย ยายอยากจะไปเต้นไปเล่นสนุกสนานกับเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเขาพากันเต้น เต้นบ้างรำบ้างฟ้อนบ้างอะไรบ้างสนุกสนานไปกับเพื่อนไปถ่ายรูปไปอะไรตามภาษาเรา แม่เขา ไม่ได้มาถ้าปีไหนแม่เข้ามาเราก็มีเพื่อนได้ไปกับเพื่อนเนาะ ทีนี้แม่เขาไม่ได้มาเราก็ต้องดูแลหลานเนาะ ก็เป็นพ่อค้าแม่ค้ามันมานั่งกินข้าวน้ำกัน เพราะว่ารถพ่อค้าแม่ค้าเต็มไปเบิดแล้วกะ รถรับส่งโรงเรียนเต็มเลยพี่น้อง เห็นปะ มาวินจอดไว้มันบ่อ่ะขอบคุณนาวินหลายๆกินข้าวกับยังตา นี่เป็นเสด็จพ่อรอห้าเราเด้อพี่น้องนี่ ไม่ได้ไม่ค่อยได้ไลฟ์เนาะเปิดค่าหน่อยเปิดค่าหน่อย อันนี้ต้นบักขามโอ้บักขาม หวานหรือบักขามบ่หวานเนาะมาที่นี่บ่เคย โอ้ เอาแต่บ้านนี้หน่อยๆจะจอยมันเป็นบักขามหวานบ่ล่ะพี่น้อง เป็นที่ประกาศเนี่ยนี่ ใส่มันกันนะ บักขาม เป็นบักขาม อืม แซ่บแซ่บ บักขาม แล้วสิงโตทองอยู่ด้านหน้า แต่เป็นบักขามมันเอาขามมาขาย บักขามหวาน เพชรบูรณ์มาสั่นเพิ่นว่า แล้วเขาก็ มายืนท่าอยู่ ตรงนี้แล้วเขาก็จะย่างไปอ้อมบริเวณนี้ไปเลย ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศ ตอนแรกว่าสิถ่ายอ้อมให้หมดเลย แต่เขาจะเปิดเพลง พอคนเปิดเพลงเขาก็ต้องเลี่ยงออกมา แต่ว่ากลางคืน กลางคืนมีของเล่นมีอะไรข้าวหอมเล่นจนเหนื่อยแล้วเมื่อวานนี้ หน้าประตูก็จะเป็นสิงโตทอง สองสอง คู่หนึ่ง หน้าหน้าศาลกับ หน้าที่ประการกับอีกคู่หนึ่ง สิงโตใหญ่พี่น้อง สิงห์ทอง คู่หนึ่งเลยพี่น้องเห็นปะ งามขึ้นงามงามเลยไฟแสงสี นี่ละบ้านเกิดเมืองนอนเฮา แต่บ้านรถเราจอดอยู่ฝั่งนั้นนะ เพราะว่าเราออกมา ถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้พี่น้องดูเฉยๆ ทางนี้ไปร้อยเอ็ดนะพี่น้องนะ นี่ ฝั่งนี้ไปร้อยเอ็ดนะที่มีปั๊มน้ำมันอะ ตรงนี้ไปร้อยเอ็ด แต่ถ้าไปอย่างนี้ จะไปเลี้ยวซ้ายตรงนั้น เอ่อเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาไปยโสธร เลี้ยวซ้ายไปโพนทอง หนองพอกโพนทอง แต่ถ้าเลี้ยวไปทางนี้ก็จะไปยโสธรนะคะเนี่ยไปทางนี้เนาะไปทาง ฝั่งสารลอยแล้วก็เลยสารลอยไปฝั่ง อ่าเลี้ยวขวาเนาะพูดผิดว่าเลี้ยวซ้าย นี่แม่ค้าเขาจะกับพึ่งเลิก ตลาดโต้รุ่งจะมีตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้า ตลาดเก่าก็สิมีอีกตรงนึงต้องขยับไปนู่นแล้วก็มีตลาดนัดนู่นยับไปอีก ของขายหลายหลายพี่น้องอืม สำคัญตรงนี้ก็เป็นอ่าบุฟเฟ่เนื้อย่างนี่ลงซอยไปนี่เทศบาลนี่นี่เห็นธงชาติไวๆอยู่นี่พี่น้อง นี่นี่นี่เห็นบ่ นี่ ลงไปนี่ก็เป็นเทศบาลนี่ เทศบาลแล้วก็ แล้วก็อ่าเนื้อย่าง บุฟเฟ่บุฟเฟ่อหย่างโอ้ยหลายของขายเลยเอียด อืมอันนี้ก็ไปปั๊มน้ำมัน ปั๊มแก๊สโอ้ บ่อึด เอ่อ นี่ก็เป็นทางเขาเนาะทางเขา ทางเขานานานาที่ว่าการพี่น้องนาที่ว่าการเนาะ สิงสิงห์ทองใหญ่เห็นปะพี่น้อง นี่ราชสีห์ราชสีห์ ราชสีห์ใหญ่เห็นไหม เนาะ สวยงามไหมคะสวยงามไหมนี่ละเสลภูมิเฮา ที่ว่าการอำเภอเนาะนี่ เออ ต้นอะไรอะ ต้นปาล์มใช่ไหมคะใช่ไหม ออกดอกเต็มเลย มันเปิดเพลงก็เลยยางเลี่ยงเสียงเพลงออกมา นี่เป็นด้านหลัง เมื่อคืนนี้เราก็ถ่ายอยู่นะ เป็นด้านหลัง เดี๋ยวจะเดินวนไปแล้วเราก็ไปเอารถเราแล้วเราก็กลับ นี่เป็นก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไรก๋วยเตี๋ยวเรือโอ้เยอะแยะของขายของกิน เอออันนี้เป็นอะไรคะ Beauty Center ยูอะโอ้ยูอาร์อ่านว่ายูอะ มันคืออะไรอ่ะพี่น้อง center เราก็ไม่เคยเข้าไปหรอกนะ แต่มันคือโซนนี้ <coughs> โซน เอ้าพอดีตัวละ <coughs> ซื้อข้าวหมากไปเฮ็ด เอ่อ ซื้อแป้งข้าวหมากไปเฮ็ดข้าวหมากกินก็ดีแล้วว่านี่ แซ่บๆหวานๆนี่เนาะ พอดีเออเออมันมีร้านสีประพิษอยู่ตรงหัวมุม ก็คงเป็นตอนเย็นแหละไปรับข้าวหอมแล้ว อาจจะพาน้องข้าวหอมมาแล้วไปซื้อข้าวแป้งข้าวหมากไหมไปเฮ็ดคือสิแซ่บพี่น้อง ข้าวไหม้หอมห้วยห้วยอยู่มื้อเช้านี่หนึ่งข้าวไหม้ บ่หนึ่งหลายได้หนึ่งสองปั้น ข้าวเจ้าหุงไว้สองมื้อก็บ่ได้กิน ก็เลยเอาข้าวไปให้หมู่เลยไปกินบ้านหมู่ <laughs> อันที่อยู่ในหม้อไปให้ไอ้หมาหน่อยสองตัว ตรงไปก็เป็นโรงพยาบาลเสลภูมิ นี่นี่นี่ เป็นถนนหลัก ถนนหลัก ไปถึงสารลอยเลี้ยวขวาปั๊บก็สิเป็น อ่า ทางไปยโสธร ห่างจากยโสสามสิบกิโล สามสิบหกกิโล เสียงเพลงอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะไม่เห็นกังหันลมสวยๆที่เขาเจ้าขายเฟอร์นิเจอร์นะสิว่าจะพาไปดู แต่เสียงเพลงมันดังมาก ลองส่องดูตรงนี้จะเห็นไหม น่าสิเห็นนะพี่น้องนี่ นี่ เฟอร์นิเจอร์นี่เขาเจ้ากังหันลมตีลมเวิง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 อยู่นี่ นี่เห็นบ่นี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 ่ สวยงาม เออ เสือเย็น สวัสดีครับจากคุณนาวิน ถ้าลงคลิปลงไลฟ์ลงอย่างแน่คุณนาวินกับคุณเสือเย็นนะ สิบกว่านาทีก็ยังดี หรือสิบนาทีก็ยังดีหรือเก้านาทีแปดนาทีก็ได้ คันบ่ถึงแปดนาทีมันแบบบ่ค่อยมีด่านเด้ มันสิด่านมีต้องประมาณเก้านาทีเด้อนาวิน เก้านาทีนี่สิได้สามช่วงเลย หัวกลางท้ายถ้าเก้านาทีนะ ถ้าแปดก็จะได้บ้างบ่ได้บ้างแต่ว่าถ้าเก้านาทีขึ้นไปเนี่ยโอเคเลยให้ได้เก้านาทียังขี้ไล่เนาะ มันมีเสียงเพลงด้วยพี่น้องนี่เดี๋ยวเราก็คงจะนี่ถ้ากลางคืนเนี่ยเขาก็เปิดไฟแสงสีนี่สวยงามมากเลยนะ กลางคืนน่ะเมื่อคืนนี้ก็ถ่ายเป็นวิดีโออยู่เดี๋ยวจะเอาไปลง อ่าอยู่ที่ ไวไฟ บ้านหลานก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ขออนุญาตลงไลฟ์ด้วยพี่น้องใกล้เสียงเพลงเข้ามาทุกที่แล้วนะคะ ได้สิบหกนาทีก็เอาแล้วแหละเนาะบ๊ายบาย นี่ขอบคุณการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สวัสดีปีใหม่นี่ป้ายป้ายเก่าเนาะสวัสดีปีใหม่ อันนี้เป็น งานบุญคูณลานพี่น้องบุญคูณลานนี่ต้นเข็มเต็มเลยนี่ทางเดิน ทางเดินเข้าหน้างานเนาะสวยงามมากนะคะบ๊ายบายเด้อพี่น้องเอาสิบหกนาทีก็เท่านี้แหละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ